ไม่ได้ขึ้น
ถึงได้ตรงนะ
ใช่
ตรงไหนตรงหน้า
ใช่ใช่
เลี้ยวก่อน
เขาแม่พัน ช่องหลัวช่องลูกหนึ่ง
แฮปปี้
ธรรมชาติจัดสรร
ได้ได้บุญเพื่อลังได้มาเราบุญให้รู้ก็บุญเลย
แม่เคย
ขวาครับ
เราต้องมีลูกจ้าบุญ
โอ้ ยอด สวยเนี่ย จอดตอนนี้ฮะ
ใช่ใช่ใช่ จุดหน้าก็ได้
นี่เนาะ โอเค สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผม ครับผมครับ อ๋อได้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 ครับได้ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
สมุทรปราการกันเอออยู่สมุทรปราการมาก่อน
อ๋อครับผม
โยมอยู่ที่ไหนกัน
มีนบุรี
มีนบุรีครับกับบางบัวทองครับ อ๋อครับ
โชคดีนะโยมนะได้ขึ้นมาเที่ยวแล้ว
ครับอันนี้เป็นสำนักสงฆ์ไหมครับ
ครับเป็นที่พักสงฆ์นี่
อ๋อครับ
สงฆ์สวนธรรมของแม่พันธุรัตน์เพิ่งสร้างมาสองปีเองโยม
อ๋อ
สองปีกว่า
อ๋อครับ
นี่กำลังกุฏิเป็นเป็นกุฏิไม้ไผ่อันนี้เป็นที่สร้าง
อ๋อ
ให้ครบห้าหลังเพื่อที่ว่าจะได้มีพระอยู่ครบ
อ๋อ ครับ
แบบนี้มันถูกหน่อยนึง
อ๋อครับ
แต่ว่าถ้าจะสร้างแบบถาวรมันแพง
อ๋อครับ
พระก็ยังไม่มีปัจจัยที่จะไปสร้างอันนี้ก็ผ่อนก็แต่ว่าก็หมดแล้ว
อ๋อ
หลังละสองหมื่นมั่งสามหมื่นมั่งมีหลังเล็กกับหลังใหญ่ แต่ว่านู่นหลังถาวรกำลังก่อสร้างกันอยู่
ครับ
เออนู่นแหละ
ใช่บุญได้องค์นี้องค์นี้บุญรับแล้ว
ฮะ
ลา ให้บุญแล้วมั้งดิ
อ๋อ เออนั่นพระพระองค์ดำ
พระองค์ดำ
พระองค์ดำขอพรท่านได้นะพระองค์ดำ
ครับ
ขึ้นไปไหว้ขึ้นไปขึ้นไปไหว้ขึ้นไปไหว้บนนู้นได้นะโยมนะขึ้นไปไหว้
อันนี้ใครใครบริจาคก็ เลขที่บัญชีนุ้นใช่ไหม
ใช่ใช่เลขเลขที่บัญชีของท่านเจ้าอาวาสอยู่แกอยู่ข้างล่างแกปกติแกอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
กรุงเทพนี่ลงมาช่วง โครงการบวชเณรเข้าบวชเณรภาคฤดูร้อน
อ๋อครับ
นี้ก็พรุ่งวันนี้วันสุดท้ายแล้วนี่ทำกิจกรรมคือตักบาตร
ครับ
พรุ่งนี้พระเณรก็ก็สึกกันแล้วทีนี้
อ๋อ
พรุ่งนี้สึก
ครบกี่วันอะคะ
ทั้งหมดสิบห้าวันบวชมาตั้งแต่วันที่หก
อ๋อสิบห้าวันใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่วันที่หกหกเมษายนจนถึงเดือนจนถึงยี่สิบ ทุกปีจะบวชกันวันที่หกนี่แหละ
ครับ
หกเมษายนตรงกับวันจักรีพอดี
อ๋อแต่ยังไงก็ยังสร้างต่อเนาะใช่ไหมหลวงพ่อสร้างต่อหมดเลยหลวงพี่เนาะ
นี่แหละ
อ๋อครับอ๋อทางนู้นเป็นเป็นเป็นไม้ไผ่
ครับเป็นกุฏ
เป็นกุฏกุฏิไม้ไผ่
ฟังแหล่ไม่ฟังแหล่พอดี
อ๋อ
แรงมาก
ครับ
ต้นไม้กิ่งไม้ยางมันหักหักทับกุฏิ
ครับ
อันมันก็เลยปังเอียงอยู่แบบนั้นแหละ
อ๋อครับผม
แต่ก็เดี๋ยวก็มีตังมีปัจจัยก็ทำเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่
อ๋อครับ
แบบใหม่พอดีไม้ไผ่กุฏิมันมอดอะไรมันก็กินหมดแล้ว
ครับ
มันอายุการใช้งานมันตอนนี้ก็ก็เสื่อมแล้ว
เสื่อมเนาะ
ใช่มันก็จะปังแหล่ไม่ปังแหล่
ที่บัญชีนี่ใครบริจาคก็ได้นี่ที่บัญชีนี้
ขึ้นมาไหว้ว่า
ทางกรุงเทพนะครับ
พรขออะไรได้นะโยมนะคนมาไกลๆส่วนมากจะได้พรได้โชคได้ลาภกันไปมั่งคนอยู่ใกล้ๆนี่ได้แต่ข้าวเหนียวกลับไป
อันนี้พี่เพื่อน มีจิตศรัทธาก็บริจาคได้นะครับ นี่วัดเขาอยู่จังหวัดพัทลุงเนาะ เป็นการทำนุบำรุงศาสนาอีกแบบแบบหนึ่งนะฮะ
ที่พักสงฆ์สวนธรรมเขาแม่พันธุรัตน์
มาขอพรได้ขอพร
อ๋อ
ครับ <laughs> พอ พอมีพอมี เอาเลยครับตามตามสบายเลยตามสบายเลย ตอนบวชธรรมเนร
ครับหมดสามเณรป้าดูร้อนนั้นรุ่นแรกรุ่นนั้นนะ
รุ่นแรก
รุ่นแรก
อ๋อครับ
รุ่นแรกเนี่ยโยมนี่ตอนที่ว่าหาพระมาองค์นี้พระองค์ดำ
นะฮะ
พระนี่องค์นี้องค์กลาง
อาจารย์มั่น อ๋อนี่
ครับพระองค์ดำ
อันนี้คือองค์แรก
ใช่ใช่อันนี้ตอนสมัยแต่ก่อนนะที่เป็นแบบนี้เป็นป่ายาง
อ๋อครับป่ายางเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
หินก้อนนั้นก็มันมองไม่เห็นเมื่อก่อนนั่นแหละ องค์ที่ปัจจุบันที่อยู่
อ๋อครับ
แต่ก่อนก็มองไม่เห็นมันเป็นเสาวันปกคลุมมันหมด
อ๋อเห็นเห็นแปลกตาเนาะ
ใช่ทุกจุดเลยแม้แต่ที่โยมเดินไปที่แหลมไทรก็เหมือนกันนี่เจ้าวาดอยู่ปกติท่านอยู่ที่วัดราชากรุงเทพ
อ๋อเหรอครับ
ครับอันนี้ท่านเจ้าท่านเจ้ากุล
แล้วคุณ
วัดราชาเจ้าวาด
ครับอ๋อครับผม
นี่พระอาจารย์เจ้าวาดที่เนี่ยพอดีท่านใกล้ชิดอยู่กับท่านท่านเจ้าท่านเจ้าคุณที่วัดราชา
อ๋อครับ
ผู้รับใช้อยู่
อืม
นี่ก็กลับวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
กลับไปวัดราชาที่อยู่ก็จบโครงการนี้พอปิดคอร์สปิด ปิดปิดคอร์สปิดโครงการเสร็จท่านก็กลับกรุงเทพต่อ
อ๋อสองปีกว่า
ปีเพิ่งจ้างครับเพิ่งจ้าง ตอนนี้ที่ว่ากุฏิที่ว่าอยู่หลายหลังเนี่ยไม่ คือจ้างมาแบบเพื่อที่ว่าพระได้มาจำพรรษาก่อน
อ๋อ
คือพระมาอยู่ที่ว่ามาอยู่นี่ก็คือมาย่ามเปล่าๆที่ดินของโยมที่มานี่ก็คือยังยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้เสียไปก็หมดหรอก ทั้งหมดก็สามสิบกว่าได้โยมก็ก็ซื้อก็ก็แบ่งไปแบ่งแบ่งจ่ายกันไปไม่ได้จ่ายหมดทีเดียวทั้งหมด
ครับ
บางทีก็ทยอยจ่ายแบ่งชำระผ่อนชำระไปมั่งแล้วแต่ตามมี ถ้ามีก็แบ่งกันไปจ่ายไปไม่ได้ไม่ได้จ่ายทีเดียวทั้งหมด ทยอยจ่ายกันไป พระก็ไม่ไม่มีบางทีรอญาติโยมก็ทำบุญทอดผ้าป่ามั่งทอดกฐินมั่ง แต่ว่าบางทีก็สองปีทอดผ้าป่ามั่งอ่ากฐินมั่งก็บางทีก็
อ๋อ
มันต้องทำหลายอย่าง
ครับ
เออต้องทำ <laughs> เออนี่อะไรก็ก็ยังมีอยู่ยังใช้ไม่หมด แมคโครนี่มาทำถนนอยู่
อ๋อแมคโครทำ
ใช่
ทำถนนขึ้นมาใช่ไหม
ใช่เนี่ยตั้งแต่ถนนขึ้นมาตั้งแต่นวดปากทางเข้าวัดมาแล้วก็จนรอบๆก็สวนธรรมนี่
อ๋อครับ อ๋อครับ
อันนี้โครงการถนนคอนกรีตนี่ก็เป็นคงเป็นราชการก็เพิ่งสร้างสิใช้เวลาเป็นเป็นปีกว่าปีไปกับสร้าง
อ๋อ
ตรงนี้ระยะทางมันไม่ไม่มากแต่ว่าช่วงที่สร้างเนี่ยฝนมันตก
ครับ
ช่วงปีที่แล้วนี่ฝนตกหนัก
อ๋อ
ฝนตกหนักตลอดเลย
อ
พอรืถมาตะมานจริงตะมานติดเย็นฝนตก
ม ครับ
ว่าลุงรับแล้ว
อ่า ตกมาเย็นฝนตก ก็เลยต้องตำกันอยู่หลายเดือนกว่าจะเสร็จ
อ๋อ อ๋อครับ
พระก็ล่องลงไปบิณฑบาตบางทีก็ใส่รองเท้าบูทกันไปมั่ง เออที่เดินกันไปก็ได้มันได้คือฝึกความ
ลงไปในหมู่บ้านข้างล่างเหรอ
ครับ
หรือว่าจะถูกกัน
อืม
เดินไปบิณฑบาตเมื่อปีที่แล้ว
เดี๋ยวผมจอดรถด้วย
พระที่นี่ต้องแข็งแรงนะได้ออกกำลังกาย
ฝนตกมั่ง <laughs> อ่าใช่ป่ะ
ไปเดี๋ยวผมจอดรถด้วยนั่นแหละ
เออ
ถูกกัน
ครับ
โอ้
<laughs>
<laughs> ต้องอดทน พระอยู่ที่นี่ต้องอดทนคือ
โอ้ขึ้นเขาลงเขาเนาะ
ลงตักบาตรนะทุกวันตรงนี้
ใช่ใช่
โอ้อากาศ
ครับ
ไปตักบาตร
ขึ้นเขาลงเขานะ
ดีอยู่ในบรรยากาศอย่างนี้ไหมตอนเช้าที่มีหมอกลงด้วย
โอ้โห
อดทนอยู่นี่ต้อง
ร่างกายแข็งแรง
ครับ อากาศดี โอ้เย็นนี่บางทีนี่ช่วงนี้นี่ถ้าเป็นข้างล่างนี่กับตอนนี้ข้างล่างอากาศยังร้อนกว่าอีกนะ
ครับอ๋อ
เออข้างบนนี่อากาศเย็นมันมีลมมีอะไรช่วยอยู่บ้าง ข้างล่างโอ้ยร้อนอบเมา
ต้นไม้เนี่ยเนาะ
อ๋อครับ
ยังมีสัตว์ป่าไหมอะหรอ
หลังๆข้างบนนี่ไม่ไม่ค่อยมีแล้วสัตว์ป่า งูอะไรก็ไม่ใช่ว่าจะมีงูไม่ใช่ว่า ไม่มีนะงูถ้าก็มาเองก็มาเองเองนะ
อ๋อเหรอครับ
ไม่ใช่อยู่ๆเราจะเดินแม้แต่อยู่เป็นป่ารกอย่างนั้นก็เคยพูดกับบอกกับพวกโยมอะไรทุกคนเลยเดินไปในป่ามันไม่มันไม่ไม่ไม่เดินไปเหยียบหรอก
ครับ อ๋อครับ
ถ้าเขาจะมาเห็นก็มาเห็นเองแม้แต่พระก็เขาเดินมาก็เลื้อยมาขวางทางถนนบางทีก็เดินเลื้อยป่าไปทางถนนเลยนะงูบางทีนี่ตัวตรงนี้
ครับ โอ้โห
ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมากัดอะไรหรอกมันเป็นมันเป็นแบบนี้แหละ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ตามซอกงูเยอะไม่มี พอที่วัดเราก็สวดมนต์แผ่บุญไปอะไรไอ้เขาเขาก็มารับอนุโมทนา
อ๋อครับ
เขาก็จะไม่ไม่ทำร้ายไม่มีอะไร แต่ถ้าส่วนตรงอื่นก็มันก็มีไปตามตามเหตุผลของเขาแต่ว่าส่วนที่ว่ามาอยู่บนนี้ไม่มีเขาจะปรากฏให้เราเห็นเอง
ครับ อืมครับ
บางทีเราไปพระไปทำมานตามป่ารกป่าอะไรก็ไม่เคยเจอไม่เคยที่ว่าจะไปเหยียบงูนะ
ครับ
เออนอกจากว่าเขามาเห็นได้เองตรงนี้
อืม
ป่าทำบุญเลยจ้ะ
เออ
เออ
มาโยมมาช่วง เว้นเว้นว่างว่างผ่านมาก็มานอนที่นี่ก็ได้มีเต็นท์ให้นอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเนี่ยนอนตรงนั้นสบายโยม
ครับ
นี่ถ้าโยมไม่มาไม่มาถ้าได้โยมยิ่งถ้าได้มาช่วงที่ว่าเดือนขึ้นนะตั้งแต่กี่ค่ำตั้งแต่อ่าเอาสิบค่ำนะสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านะช่วงเดือน
อ่า
สว่าง น่านอน
มีทางจะเพื่อกัน
ครับ
เออมีทางช้างเผือกนะถ้าใครถ่าย
ผมมาใต้ครับ
อ๋
ได้นะมาถ่ายได้เลย
อ ครับ
เออตรงนี้ก็พวกนักอ่าช่างภาพก็จะมาชอบถ่ายที่นี่
อืม
อ่าประมาณเที่ยงคืนครึ่งเขาจะมากันแล้ว
ครับ
เขาจะมาถ่ายกันแล้วบางคนก็บางอ่าพี่เลิศอ่ะพี่เลิศใจเกียรติอ่ะเป็นช่างภาพแกชอบมาถ่ายทางช้างเผือกที่นี่
ครับ
ตั้งแต่เที่ยงคืนอ่ะ ทางช้างเผือกมันจะมาแกดูแกบอกว่าประมาณตีหนึ่งครึ่ง ตีหนึ่งครึ่งนี่เริ่มเริ่มจะเห็นแล้ว แกก็มาทีเที่ยงคืนครึ่งแกมาก่อน
ครับ
แกก็จะมาถ่ายบางทีก็มาวันนั้นแต่ครั้งสุดท้ายนี่มาตั้งสี่ห้าคน
อ
มาถ่ายแล้วก็ตอนพอทางช้างเผือกเสร็จตอนเช้าก็ไปถ่ายตรงนู้นตรงที่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่แหลมทรายตรงนู้นอ่ะ
ืม ครับ
เออตรงนั้นไปถ่ายพระแสงอาทิตย์ขึ้นมาตอนเช้าสวย
อ๋อ โอเค
ที่ไหนลง
จักรจันทร์นี่เนี่ยแสงแมลง
จักรจันทร์
<laughs>
บ้านนั้นเอาไปวางไง
ก็ยกขึ้นไปครับ คือทีแรกมันไม่ไม่มีหรอกครับทีแรกตรงนั้นไม่ไม่มีพระแต่เหตุที่ว่าเอาพระขึ้นไปนี่ เอาคนขึ้นไปคือไม่อยากให้คนขึ้นไปไปช่วงหลังๆนี่คนก็ทักคนนั้นคนเตอร์คนนี้ก็ทักว่าเอออย่าให้คนอย่าให้โยมก็ขึ้นไปเลยดีกว่า
อืม
ก็เลยมีแผนว่าเออนั้นเอาพระไปวาง แต่อนาคตนี่จะทำเป็นรูปทรงเจดีย์ครับ
อืม ครับ
ไม่คนขึ้นไปคือปีนเขา
อ๋อ
ปีนต้องปีนตรงนั้นไป
เราถ้ามานี้ต้องขึ้นมา
อืม
ต้องปีนปีนปีนขึ้นไปถ่ายรูปอย่างนี้แหละ
ตั้งแต่ไปยกผมว่า ไปใต้ดู
ว่าเราปีนได้เหรอ
ใช่ปีนได้ก็ปีนไม่ยากเลยหรอก
เออนี่มันขึ้นมานี้เลย
ครับ
มันขึ้นเป็นก้างเลยจัน
จริงเหรอ
เออมันมี
จันจันจัน
คือคือเป็น
มันมีมันมีหิน ย่างย่างก้าวบนหินนั่นแหละแล้วก็
ครับ
เราขึ้นมานี้ต้องไปใต้ป่าบนนู้นเลย
ขึ้นไป ครับ
กับบนนู้นกับบน
แต่ก่อนนี่ไกลมาก็ขึ้นต้องขึ้นไปถ่ายรูปเป็น action บนบนตรงนั้น
<laughs> ครับผม
ต้องไปถ่ายรูปกัน
อันจีนตรงนี้เรื่องมันนี้คืออันจีนกันกับตรงนี้
เออ
กลัวฉันกลัวจริง
ต้องที
เออ
แต่ไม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 ่มีใครที่ว่าจะจะนั่นหรอกนะไม่จะเกิดอุบัติเหตุไม่มี
ไม่ต้องกลัวว่าว่าอินฟลิกแล้วไม่ต้องกลัว
เออไม่มี
ไม่ต้องกลัวอินฟลิก
เออไม่เป็นไรเราไม่ต้องกลัว <laughs> เออไม่ต้องกลัวอินเลย
ๆไม่ขึ้นไปบูยังงงอ่ะไม่มีอะไรจับเลยอ่ะ
นั่นเลยขึ้นต่างกลางนั่นนั่นเหยียบบริเวณจันจันจันนี่นะ
นี่ เออ เออ
กุฏิจะเป็นไม้ไผ่แบบนี้อ๋อ ฝนตกแล้วมันจะลำบากนิดนึง ครับครับ แล้ว อยู่บนเขาด้วยเนาะ ก็มีเริ่มมีการก่อสร้างละ แต่ไงก็ต้อง ใช้จตุปัจจัยนิดนึงนะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs> ถ่ายคอนเทนต์นิดนึง ลงช่องทำบุญครับ ครับ <laughs> ครับผม
มาช่วยเก็บก่อนแล้ว
อ๋อนี่อันนี้เพิ่งเพิ่งบวชบวชเรียนเสร็จใช่ไหมฮะ
สึกพรุ่งนี้กันแล้ว
อ๋อ อ๋อสึกพรุ่งนี้แล้วฮะ โอ้โหเป็นไง ครับ ได้บุญนะครับ <laughs>
เราเป็นคนดังดาราพูดได้เลยนะ
เดี๋ยวอีกสองสามวัน search ดูสำนักสงฆ์นะสำนักสงฆ์นะอย่าลืมนะ search search ใน YouTube ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นสำนักสงฆ์ให้ครับ ครับ
นี่โยมมานั่งตรงนี้เดี๋ยวผมใส่รูปให้โยมนี่นี่
ครับผมมาแล้วครับ อันนี้ก็ โซลาร์เซลล์ก็บริจาคได้เนาะ ก็ยังต้องการอยู่ ที่มีรีโมท อ๋อโอเค